สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาประมวลกิจกรรมในหมวด ของทักษะชีวิตนะคะ เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็เคยทำกิจกรรมเหล่านี้มาบ้างแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ ของคุณครูก็มีอุปกรณ์ อันนี้เราเรียกว่าพลั่วนะคะ เอาไว้พรวนดิน เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงจากที่เด็กๆเคย เห็นในห้องเรียนนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าคาดนะคะ เด็กๆเคยเรียนแล้วในหมวดของภาษาคาดนะคะ คุณครูเอาไว้ ดึงหญ้านะคะ หรือเกลี่ยเศษใบไม้ หรือเศษกิ่งไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ เราจะใช้พลั่วนะคะ เกลี่ยเศษใบไม้นะคะ ถ้ามีเศษหญ้าเราก็จะใช้พลั่วเนี่ยแหละค่ะ ในการดึง หญ้าของเรานะคะ เราจะเอาใบไม้หรือกิ่งไม้แห้งๆนี่นะคะ ไปเป็นทำเป็นปุ๋ยได้ต่ออีกนะคะ เราจะใช้พลั่วนะคะ ขุด ให้เป็นหลุม เพราะเราจะปลูกต้นไม้เล็กๆนะคะ ทำเป็นหลุม ก็มีต้นไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กๆปักลงดินได้เลย เราจะใช้พลั่วนะคะ ค่อยๆเกลี่ยดินนะคะ ค่อยๆเอาดินลง ค่อยๆเอาลงนะคะลูก นะคะ มือเราก็จะไม่เลอะด้วย อ่า เราก็จะได้ต้นไม้นะคะที่เราปลูก เห็นไหมคะ มือเราก็ยังไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะลูก อืม ก็จะ อ่า เดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้กันนะคะ เราก็ต้องไปเอาน้ำกันนะคะ เด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ อ่าที่บ้านของเด็กๆก็มีทั้งโอ่งแล้วก็ก๊อกน้ำนะคะ ของครูก็จะเปิดก๊อกน้ำนะคะ เด็กๆค่อยๆเปิดนะคะ เปิดเข้าหาตัวเองเบาๆ รอจนน้ำ ได้พอที่เด็กๆจะยกบัวรดน้ำไหวนะคะ จากนั้นเด็กๆถ้าได้น้ำตามที่เด็กๆต้องการแล้ว เราก็ปิดนะคะ ดันออกไปข้างหน้า ค่อยๆปิดค่ะ ช่วยกับมือสองมือประคองกันเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปรดน้ำต้นไม้ของเรากันดีกว่า ตามมาเลยค่ะ เราก็ให้อาหาร ต้นไม้โดยการรดน้ำนะคะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องชุ่มมากเกินไป เดี๋ยวต้นไม้เราจะ ตาย ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะปลูกบริเวณรอบบ้าน หรือเราจะปลูกต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของโควิด แล้วก็มีฝุ่นละอองมากมายนะคะ เราก็สามารถปลูกต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศในบ้านของเราได้นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานไปอีกกิจกรรมหนึ่งเด็กๆก็ได้เพลิดเพลิน แล้วก็ได้ดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา โดยเฉพาะธรรมชาตินะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ